เดี๋ยวเราก็หยิบ
เนี่ยน้องดูหนอนดี
เห็นจริง
อ่า เดี๋ยวล่ะ
เห็น
ไม่อยู่ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ๊ะ หายไปไหนตัวหนึ่งนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาวีวีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้นไม้กับ
แม่เบิ้ลเต้น
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาหารแล้วก็มาดูหนอนผีเสื้อที่เราเลี้ยงกันไว้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเช้าวันที่หกแล้วนะคะ สำ- สำหรับที่เราเลี้ยงหนอนกันมานะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นดักแด้ไปกี่ตัว ดูไหมครับ
ดู
มาดูกัน เดี๋ยวค่อยๆแกะนะ อ่า
หน่อยกินเลยน้องกว่า
ครับ ไม่กินครับ น้องกินเลย
อ้าว
เดี๋ยวมาเปลี่ยนอาหารกันด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็ดูซิว่ามีดักแด้กี่ตัวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ดูกัน <laughs> อ่า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ โอ้ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหมคะ เป็นดักแด้สองตัว เป็นดักแด้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ตัว ตัวเก่าเป็นตัวแรกนะคะ
อืม
สองตัวแล้วนะ
เลยอีกการแม่โดน
เดี๋ยวเราวางเบาๆก่อน แล้วก็ มีโอ้ยเดี๋ยวก่อน อยู่ตรงนี้สามตัว แล้วก็เป็นดักแด้ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ ก็เลี้ยงมาหกวัน อ่า วันนี้เข้าเช้าวันที่หกก็เป็นดักแด้ไปสามตัวนะคะ มาน้องมาเร็ว มา มาเปลี่ยนอาหารกันลูก มาเร็ว มาทำความสะอาดกล่องแล้วก็เปลี่ยนอาหารกันนะ
เดี๋ยวเราก็หยิบ
เนี่ยน้องดูหนอนดี
เห็นจริง
อ่า เดี๋ยวล่ะ
เห็น
ไม่อยู่ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ๊ะ หายไปไหนตัวหนึ่งนะ อ่ะ น้องช่วยแม่หาหน่อยเร็วว่าหนอน
แม่ก็ต้องขาดิ
หนอนตัวที่สิบอยู่ที่ไหน
แม่ต้องทาน ให้น้องทานด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้
อืม
ย
ขอดูน้ำหน่อยนะ
โอ้วันนี้น้องตายไปหนึ่งตัว น้องตายไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ ของเราเหลือเก้าตัว อ่า หนอนของเราเหลือเก้าตัวนะ ตายไปหนึ่งตัวนะคะ ตัวใหญ่ด้วย น่าสงสารจังเลย อันนี้เสียบไว้อะ
เจ็บนะ
เสียบเลยครับ อ่า เสียบเลย ได้ไหม อ่ะเสร็จแล้วใส่ไปในนี้เลยลูก เยอะ โอ้ย เก่งมาก
กินน้ำปะกินน้ำปะกินน้ำปะหนอน กิน อ่ะน้ำอยู่ทางนู้นนะ
อันนี้อ่ะ อีกอันนึง
กินน้ำ
อีกอันนึง นี่นี่ครับลูก อ่ะ ใส่
เอ้ยหนอนกินน้ำอยู่หนอนยังไม่กินน้ำ
ครับ
เดี๋ยวเทน้ำให้เลยเดี๋ยวเทน้ำเลยแม่
หืม
ก็เดี๋ยวน้องจะเทน้ำเลยนะ
เทน้ำทำไมอะให้หนอน
เทน้ำให้เบียกเบียกเลย
อุ้ย เดี๋ยวหนอนก็เปียกอะสิ น้องไม่สงสารหนอนเหรอครับ
มันไม่หนอน
หืม
หนอนมันจะเล่นได้เล่นน้ำได้
ได้เหรอ
ใช่มันจะเล่นได้
อ่า
จะเป็นเป็นผีเสื้อได้มันจะบินไปบินมา
เปลี่ยนใบอาหารให้หนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนี้ยใส่ลงไปนะคะ นี่ เป็นดักแด้แล้ว
ว้าว
อ่า เสร็จแล้ว อ้าว
อ้าว
ตัวนี
ตั้วนี้ก็
กินใหญ่เลย ทำยังไงอะ
เนี่ย ฮะหนอนเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันมี
ไม่เป็นครับ แต่ว่ากินใหญ่เลยตัวนี้นี่ กินใบไม้ใหญ่เลย
ไม้ไม้ใหญ่เลย
อร่อยเลย
อร่อยเลยให้น้องพูดตาม
ครับ อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อ้ำอ้ำ <laughs>
ไอ้ ไอ้กิน
เห็นไหม
กินใหญ่เลยไม่มีอะไรกินเลย
เห็นไหม
ไม่มีอะไรกินเลยไม่มีอะไรกิน
หมดแล้ว กินหมดแล้ว
ไม่เอ๋ย
เอ้ย
น้องกลัว
ไม่กลัวหรอก
มันจะกัดน้อง
ไม่กัดหรอกครับ หนอนไม่กัดลูก
กัด กัดอีกัดเป็นแผลนะ
อืม
คือจับหนอนก็มันจะกัดน้อง
อ่า เสร็จแล
แม่แม่ลองจับนะ
้วเปลี่ยนอาหารเสร็จแล้วนะ เปลี่ยนอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนทำความสะอาดกล่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปก็คือเลี้ยงมาทั้งหมดวันนี้เป็นวันที่หกนะคะ มีทั้งหมดสิบตัว เป็นดักแด้ไปแล้วสามตัวนะ แล้วก็ตายไปหนึ่งตัวนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือเก้าตัวค่ะ สำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนอาหารทำความสะอาดกล่องเรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องต้นไม้กับแม่เปิ้ลขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
ไปครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นผีเสื้อค่ะ สวัสดีค่ะ